ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิก ห้องเวียงแก่น Channel ทุกท่านทุกคน มาตามนัดวันนั้น ว่าจะลงเลขเด่น ให้ ก็มาลงวันนี้พอดี ครับวันนั้น ลงไปแล้วคลิปเดียวกันนะครับนะ คลิปวันนั้นกับคลิปนี้ก็คลิปเดียวกันวันนี้ เป็นเป็นเลขเด่น <coughs> ขออภัยครับ ตัวอย่าง สุดเด่นบน ของเซียนน้อยพารวย สุดเด่นบนของเซียนน้อยพารวย อ่ะก็มาดูกันนะครับ ของเซียนน้อยพารวย เอามาจับคู่กับของเวียงแก่น Channel เจ็ดแปดสองเอาสองบวกสามคงที่ได้ห้าหกเจ็ดปรากฏว่าเข้าหลักสิบ ออกสี่เจ็ดแปดเข้าหลักสิบถูก ถูกนะครับ สี่เจ็ดแปดตั้ง เอาแปดบวกสามคงที่ก็จะได้ เดินไปสามแต้มก็จะได้สิบเอ็ดก็คือหนึ่งสองสามเดินไปทีละแต้ม สามสเต็ปนะครับ ก็ได้หนึ่งสองสามอุ้ย เดี๋ยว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 ขอไปขออภัยครับขออภัยครับโอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ต้านแรงลมไม่ไหว <coughs> ก็จะได้ หนึ่งสองสามพอดีก็เข้าสองตัว เข้าหลัก ทั้งหลักหน่วยหลักสิบ ปรากฏว่า เลขออก แปดหนึ่งสองก็เข้านะครับแปดหนึ่งสองถูก เอาแปดหนึ่งสองมาตั้ง สอง บวกสามคงที่ก็เป็นห้าหกเจ็ด ออกสองศูนย์สอง ไม่เข้าสักตัวเลยตัวนี้ไม่เข้า มันมันผิดมันผิดน้อยชุดนะ ส่วนมากจะเข้า สิบ สิบงวด สิบกว่างวดอะ มันมันมันมาผิดเนี่ยงวดนี้แหละมาผิดงวดนี้สองศูนย์สอง นอกนั้นเข้าตลอดเลยปีหกหกอ่ะ ของเซียนน้อยพารวยเนี่ย <coughs> ขออภัย อ่ะต่อไปก็เอา แปดหนึ่งสอง มาตั้งเอาสองหลักหน่วยบวกสามคงที่ก็จะได้ห้าหกเจ็ด ออกสองศูนย์สองผิด เอ๊ะ พูดผิดบ่อยเนี่ย สูตรเนี่ย <coughs> ต่อไปก็สองศูนย์สองตั้งเอาสองบวกสามคงที่ก็จะได้ห้าหกเจ็ด ปรากฏว่าออกสี่สี่หก เข้าหลักหน่วยนะครับ ถูกนะครับ เข้าหลักหน่วย เข้าหลักหน่วยพอดีเลย อ่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไอ ก็เลยปิดคลิปไปแป๊บหนึ่ง ครับ จากสี่สี่หกมาตั้งก็บวกสามคงที่ เอ้า ตรงนี้ไม่ได้เขียนบวกตัวเนี่ย บวกสามคงที่นะครับเนี่ย นี่บวกสามคงที่ เดี๋ยวลืมบวกไป เออ บวกสามคงที่ก็จะได้ เก้าศูนย์หนึ่ง นี่คือ เลขเด่นงวดวันที่สิบหก พฤศจิกาสองห้าหกหก ก็จะมาลงให้วันนี้ จะมาลงให้วันนี้แล้วนะครับ ว่าจะมาไหม เอาก่อนจะไปดู ตัวนี้ ขออนุญาตคำเตือนแป๊บหนึ่ง ครับ คำเตือน ตัวเลขเป็นการคิดคำนวณจากสถิติเลขที่ออกไปแล้ว เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ ทางช่องไม่แนะนำ เอาสะอึกไปด้วยนะ ทางช่องไม่แนะนำให้ซื้อสลากที่ผิดกฎหมายนะครับ ตัวเลขคือความน่าจะเป็นไปได้ เท่านั้น ว่าจะมา ในงวดนี้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไร ก็มีการคำนวณจากสถิติทั้งนั้นแหละนะครับ จากช่องเวียงแก่น Channel เอาไปดู คำอธิบายจากเลขเด่นงวดนี้เลย ครับเลขเด่น งวดนี้ เก้าห้าหนึ่ง เอาเลขหนึ่งในบวกสามคงที่ สีแดงๆเนี่ย ก็เท่ากับ สี่ห้าหกเดินไปสาม step เดินไปสาม step step ละหนึ่งแต้มนะครับ ผลออก ยังไม่รู้ รอผล สิบหก พฤศจิกาหกหก นะครับ ครับมาแล้วครับเลขเด่น เลขเด่นสี่ห้าหกเนี่ยลงลงลงแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาเข้ามาสูตรเวียงแก่น Channel อันนี้คือสูตรของเซียนน้อยพารวย มามาบวกกับ สูตรของเวียงแก่น Channel เอาของเซียนน้อยพารวยเป็นหลักหน่วยทั้งหมดพอมันเคยเข้าหลักหน่วยบ่อย <coughs> ขออภัย เลขสองนี่คือเลขสองคงที่นะครับใส่แทนหลักร้อยทุกครั้งเลย ใส่แทนหลักร้อยทุกครั้ง แล้วก็บวกด้วยตัวบวก สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้านะครับย้อน ไปดูคลิป ก่อนหน้านี้นะครับคลิปที่ก่อนหน้านี้ เลขสองคงที่ใส่แทนหลักร้อย ทั้งสองตัวล่างทั้ง สามตัวบน ต่อไปก็บวกลงมา นี่บวกลงมาก่อน บรรทัดที่สามค่อยบวกร้อยมาลัย สองห้าหนึ่งหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้หนึ่ง ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า สามบวกสองบวกสามก็ได้ห้าต่อไปก็บวก ร้อยมาลัย <coughs> ห้าบวกสี่ เท่าไหร่ ได้สิบสี่ก็เอาแต่หลักหน่วย ต่อไปก็เอาเก้าบวกหนึ่ง ก็ได้สิบเอาแต่หลักหน่วย คือเลขศูนย์ ต่อไปก็สี่บวกศูนย์ก็ได้สี่ ตัวนี้คือหลักสิบ บรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่หลักสิบ <coughs> บรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่คือหลักสิบบรรทัดที่ห้าตัวนี้ตัวเดียวหนึ่งคือจะเป็นหลักหน่วย เราบวกลงมา จะให้มันลงหลักหน่วยตัวไหนก็ไล่ตัวนี้ไปทีละแต้มทีละแต้มเนี่ย สามสี่ศูนย์มันมาลงที่หลักหน่วยเลขสี่ ถ้าจะให้มันลงหลักหน่วยเลขห้าแล้วก็เพิ่มตัวนี้ไปเป็นสามสี่หนึ่งก็ลงลงด้วยเลขห้า ถ้าให้ลงให้ ให้ลงเลขหกก็บวกไปสามสี่สอง ก็จะลงหลักหน่วยเลขหกเนี่ยตัวอย่างนะครับนะ สามสี่ศูนย์ถึงสามสี่เก้านั่นแหละไล่ไล่ไล่ไปให้มันลงหลักหน่วยที่เราคิดว่าจะมาในงวดนี้ อย่างเลขเด่นสี่ห้าหกลงให้แล้วเอาลงให้แล้วนะครับเนี่ยก็จับคู่กัน จับคู่กันก็จะได้ ห้าสี่ เก้าสี่ หนึ่งสี่แล้วก็สี่สี่ศูนย์สี่ ลงข้างล่างเนี่ย <coughs> ต่อมา เอาเลขสองใส่แทนหลักร้อย จากเก้าห้าหนึ่งเอาเลขสองแทนไป ตัดเลขเก้าออกไป ใช้แทนหลักร้อย แต่ละงวด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ห้าบวกสี่เป็นเก้า สองบวกสามก็เป็นห้าต่อไปก็บวกตัวข้างๆของมันเนี่ย ติดกับเลขเก้ากับห้าบวกเก้าก็เป็นสิบสี่เอาแต่หลักหน่วย เก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ดเอาแต่หลักหน่วย สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ต่อไป นี่คือหลักสิบบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่นี่คือหลักสิบ ก็จะได้ห้าห้าตัวนี้ เก้าห้าคือตัวนี้ สองห้าก็คือตัวนี้ สี่ห้าก็คือตัวนี้ หนึ่งห้าก็คือตัวนี้เข้าใจตามนี้นะครับ เพื่อนๆ เรามาช่วยกันคิดมาช่วยกันคาดเดาว่ามันจะมาตัวไหนหลักหน่วย <coughs> ช่วยๆกันคิดสูตรก็ให้แล้ว ทำได้ลองลองลองเพื่อนๆก็ลองไปทำของ หวยพัฒนาลาวดู <laughs> จะเข้าไหมมันก็เข้าอยู่เคยทำมันมันก็เข้า สองห้าหนึ่ง เลขหกเนี่ย ให้ให้ลงหลักหลักหน่วยเลขหก ก็จะบวกด้วยสามสี่สอง ก็บวกลงมา หนึ่งบวกสองเป็นสาม ห้าบวกสี่เป็นเก้าสองบวกสามก็เป็นห้า เก้าบวกห้าก็เป็นสิบสี่ เก้าบวกสามก็เป็นสิบสองทีนี้ก็สี่บวกสองก็เป็นหกก็จะลงหลักหน่วยเลขหกเอา ยังไม่ได้ให้เลย ยังไม่ได้ให้เขียนเขียนตัวนี้เลยเนี่ยโอ้ย พลาดพลาดพลาดไปแล้วเพื่อนๆ <coughs> ตัวนี้ก็คือหลักสิบสอ ตัวนี้ก็คือหลักสิบสอ ตัวนี้ก็คือหลักหน่วยนะครับเข้าใจตรงนี้เลยนะครับเพื่อนที่ชิคที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่เข้าใจย้อนดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับพอมันเป็นคลิปเดียวกัน ห้าหกนะครับนี่ก็คือลงไปห้า หก เก้าหก ลงไปเก้า หก โอ้โห เขียนอย่างนี้ไม่ค่อยถนัด ต่อไปก็สามหก ก็เขียนไปสาม หก ต่อไปก็สี่หก ตัวนี้ลงไป สี่หกมันจะมีห้าชุดเท่านั้นนะ มากสุดคือห้าชุด ต่อไปก็สองหก นี่สองหกจริงก็ชอบหมดนะสองหกนะ ก็คืออย่างนี้ที่ว่าชอบสองหกไม่ใช่อะไรหรอก สาเลขห้าหลักสิบบนเนี่ยเลขห้าหลักสิบ ถ้ามันลงสามแต้มก็จะเป็นสอง ก็จะได้สองหก ถ้ามันลงสามแต้มนะก็จะได้เลขสอง สองหก อันนี้ถ้าขึ้นห้าแต้มก็จะได้หก หลักหน่วย ถ้าขึ้นสี่แต้มก็จะได้ห้า ถ้าขึ้นสามแต้มก็จะได้สี่ ถ้าขึ้น สองแต้มก็จะได้หลักหน่วยเลขสามเนี่ย ก็จะได้หลักหน่วยเลขสาม ก็จะได้หลักหน่วยเลขสามลองทำดูนะครับเพื่อนสมาชิกถ้าเป็นหลักหน่วยเลขสามก็ บวกอะไร มันถึงจะลงหลักหน่วยเลขสาม สามสี่ศูนย์นี่ลงหลักหน่วยเลขสี่ใช่ไหมครับตัวนี้ต้องต้องลง ต้องบวกด้วยสามสี่ สามสี่เก้านะสามสี่เก้าถึงจะลงเลขสามอ่ะดูดูดูตัวอย่างง่ายๆสอง ห้าหนึ่ง บวก สาม สี่เก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์ ห้าบวกสี่ก็เป็นเก้า สองบวกห้าก็ สองบวกสามก็เป็นห้า ห้านี่บวกอันนี้ก็เป็นสี่เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะ เป็นสี่ เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้าเออใช่ใช่ใช่แล้ว เก้าบวกสี่ก็จะเป็นสามเนี่ยจะลงหลักหน่วยเลขสามนะ ถ้ามัน แต่มันมันไม่มีในเลขเด่นของเซียนน้อยพารวยนะ เซียนน้อยเลขเด่นของเซียนน้อยพารวยก็จะมีสี่ห้าหก แต่นี้ทาง ช่องเวียงแก่น Channel ถ้ามันมาเลขสามก็บวกด้วยสามสี่เก้า เนี่ยคือนี่เนี่ยบวกด้วยสามสี่เก้าก็จะลงหลักหน่วยเลขสามก็จะได้ ห้าสาม เก้าสาม ศูนย์สาม สี่สามเก้าสามนี่มีสองตัวชุดนี้รู้สึกว่าจะมีสี่ชุดนะเพราะมันชนเลขเก้า เอานะครับเพื่อนสมาชิก สิบสี่อู้แต่ละ สิบสี่ สิบห้านาทีตลอดเลย เอาครับขอบคุณมากครับเพื่อนสมาชิกที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากช่องเวียงแก่น Channel ขอบคุณมากครับที่กดติดตาม